ไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็น sex harassment นะครับ หรือว่าการคุกคามทางเพศนะครับ อีกทั้งคนที่โดนคุกคามเนี่ยอยู่ในบ้านตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับ ว่าระบุว่าเธอเนี่ยถูกเอ่อคุกคามทางเพศหรือว่า sex harassment นะครับ ในขณะที่เธอเองเนี่ยอยู่ภายในบ้าน เธอก็ยังโดนนะครับ หญิงสาวคนนี้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับ ระบุว่า no bra issue เช้าออกไปนั่งหน้าบ้านกับลูกนะครับ ลูกสาวออกไปนั่งหน้าบ้านนั่งชิงช้าบริเวณบ้านนะครับ ในบ้านเนี่ยในรั้วบ้านนะครับ ผลปรากฏว่ามีช่างซ่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ จากบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยมาซ่อมอินเทอร์เน็ตบริเวณเสาไฟหน้าบ้านครับ ซึ่งเธออธิบายนะครับว่าตัวเธอเนี่ยใส่เสื้อยืดสีดำและไม่ได้ใส่บรานะครับ นั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านกับลูกสาวนะครับ ผลปรากฏว่าพอช่างมาเนี่ยนะครับ ก็นะครับนำบันไดปีนขึ้นไปซ่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ และมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศกับเธอครับ โดยช่างสองคนเนี่ยนะครับที่เดินทางมาซ่อมเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่มองมาที่เธอครับ แล้วก็มีท่าทางที่คุกคามทางเพศนะครับทำกับช่างอีกคนหนึ่งคล้ายๆ กับเป็นการคุกคามทางเพศ เช่น มีการนำหน้าเนี่ยไปซุกบริเวณหน้าอกของช่างอีกคนหนึ่งเป็นการล้อเลียนคุกคามนะครับเธอเองก็รู้สึกได้แล้วว่าเธอน่าจะถูกคุกคามทางเพศนะครับ ซึ่งมีการทำท่าจับนมครับ แล้วหันมาจับบริเวณหน้าอกเนี่ยนะครับ แล้วหันมาหัวเราะใส่เธอแล้วก็ลูก ซึ่งเธอเองเนี่ยนะครับตัดสินใจเดินเข้าไปถามเลยนะครับว่ามีธุระอะไรหรือเปล่านะครับ ช่างสองคนนี้ก็ตกใจนะครับ แล้วก็หลบหน้าหลบตาเธอ จนก่อนจะขยับไปซ่อมบริเวณเสาอื่นในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเธอก็ตกใจนะครับ แล้วก็ไม่คาดคิดว่าอยู่ภายในบ้านเนี่ยจะโดนคุกคามนะครับนำเรื่องนี้เนี่ยไปเล่าให้กับเออพี่สาวฟังนะครับ ซึ่งพี่สาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าโมโหเลยนะครับ ตัดสินใจครับเดินตามช่างสองคนนี้ไปในซอยของหมู่บ้านนะครับ ที่ยังมีการซ่อมอินเทอร์เน็ตกันอยู่นะครับ ก็เดินไปครับ แล้วปรากฏว่าช่างคนหนึ่งเนี่ยที่ซ่อมก็ตะโกนถามนะครับว่าคนจะทำงานจะมารบกวนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งพี่สาวเนี่ยก็ได้ถ่ายป้ายทะเบียนรถแล้วก็ถ่ายรูป ช่างซ่อมอินเทอร์เน็ตทั้งสองท่านเนี่ยไว้นะครับ ว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศกับบุคคลอื่นนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการนำมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับ ว่าเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งที่น่าวิตกกังวลมากกว่าคือลูกสาวของเธอเนี่ยนะครับ มีความวิตกกังวลแล้วก็กลัวนะครับ ตั้งคำถามกับคุณแม่เลยครับว่าเธอเนี่ยจะโดนข่มขืนไหม หนูไม่อยากโดนข่มขืนนะครับ เธอบอกกับคุณแม่ของเธอนะครับ ซึ่งลูกเนี่ยร้องไห้เลยนะครับ ก็คุณแม่ก็โพสต์ระบุนะครับว่าเป็นสิ่งที่เจ็บปวดนะครับ ที่อยากจะบอกกับลูกครับว่าหนูจะปลอดภัยตลอดชีวิตนะครับ ว่าเพราะว่าการเป็นผู้หญิงของหนูเนี่ยทุกคนจะเคารพกัน แต่เราไม่สามารถพูดแบบนั้นได้นะครับ เราได้บอกบอกลูกได้แค่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะโดน sexual harrasment ทั้งที่นั่งอยู่ในรั้วบ้านของเราเองนะครับ โมโหทุกอย่างที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่น่าอยู่นะครับ ใครมาเม้นว่าสมควรโดน และผู้หญิงควรจะใส่บราตลอดเวลาเนี่ย จะเรียกร้องให้ ตลอดเวลาเช่นกันนี่นะครับเป็นข้อมูลที่หญิงสาวเนี่ยได้ออกมาโพสต์ ผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุถึงการคุกคามทางเพศแม้กระทั่งอยู่ภายในบ้านของตัวเองนะครับนี่เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าต้อง รณรงค์กันต่อไปนะครับว่าทุกเพศและทุกเอ่อคนเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันนะครับไม่ควรที่จะมีใครโดนคุกคามหรือว่าด้อยค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่เป็นข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ